ครับจานสาวลงกันเนาะแบบนี้เนาะ โอ้ สั้นเลอเลยแบบนี้ ฟาดมืดพัดไว้ด้วยฝนนะน้องส่งเนาะฝนขอฟ้ามืดนะ แก่จังยกวะเฮา แก่จังยกวะเนาะ ได้ล่มเลยนี่ เอาละครับอาจารย์โซ่จับเข้ารอบนี้ <laughs> ตกกี่ต้มเลยจ้ะ ตัวนี้สองห้องเมตรห้าสิบนะครับติดผ้าสีชมพู ทาสีกันเซล่า กันหมอดกินท่าโค้งสีดำนะครับเนาะ เอาเอาจานเอา จับจับโอ้ โอเคครับผม